อืม
ก็ วันนี้คนไหนนะกับไอ้ 5G แล้วพอกับ
อืม
ความกระตุกจากซุปเปอร์ไซยา
อืม
แต่ว่ามาทำไมเหรอ ปืนไฟ กระดิกปืนไฟ
อืม
อยากกระตุกนะไอ้กีบไอ้โทรศัพท์ด้วย ได้เวลาอัปเกรดปืนไฟแล้ว3 2 1 เย็ด เย็ดเบบี้ Yeah, baby. Hell yeah. ว้าว ตายดิ เท่ว่ะ ให้ตายดิ
อ้าว โดนเมื่อกี้
มันกด ไม่โดน
เนี่ย
มันแค่หมุนติ้วๆ เฮ้ย ไอ้นี่เจ้าบังอาจนะ
อ้าว มีคนอะไรแล้วเหรอ
ไม่ เอ้ยไอ้นี่มันจุดหลังคาเดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอหนักเอกเลย เอ้ยทุกคนอีกตัวนี่มันจุดหลัง 5G เนี่ยไม่ใช่คนดีเลย อิ่วอิ่วอิ่วเป็นภัยสังคมอิ่วอิ่วอิ่ว
ตายเรื่องใหม่แล้วทีเรื่องที่ไหนกำลังกินข้าว กำลังกินข้าว
นี่ วันนี้อาจจะไม่ได้ตัดต่อหน่อยนะ
อ้าว เอาเรื่อง
ฟังเถอะ
ไม่เอาเรื่องเมื่อกี้
ไม่ เฮ้ย
โอ้ เรื่องเก่าแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยทุกคนวันนี้ 5G ลมเสียนิดหน่อยนะ เพราะยาย 5G ชอบมากวนเนี่ยเฮ้ย เปลี่ยนช่องเป็นช่องนั่นเลย
ปิดแล้วไป
ก็ไม่ต้องสนใจคนเฮ้ย
ปิดแล้วไป
นี่วันนี้มันเป็นเวรกรรมไงวะ มีแต่คนกวน อีโมโหอ่ะ ก็อยากซัดหน้าคนกวน
อืม
จริง มากวนเสียเรื่องเลย คลิปนี้ 5G ลมเสียนิดหน่อยนะ
อืม
แค่นั้นแหละ อารมณ์เสียแหละ มีคนจ้อแจ้นั่นแหละ ก็อย่าดราม่าคน แค่นั้นแหละ